สวัสดีครับนานาทุกท่าน ใครคอมเมนต์ทีไม่ขึ้นเลย วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเหยื่อตกปลาของ Mr.SanFishing คือเหยื่อตกปลาผมเองผมได้ทำเหยื่อผมขายแล้ว ขึ้นมาแล้วครับคอมเมนต์สวัสดีครับสวัสดีนะทุกคนแชร์เอ้ย YouTube มันแชร์ได้ปะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดดอกสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเหยื่อ Mr.SanFishing ได้ทำการ ผลิตแล้วนะครับส่งทั่วประเทศไทยขอแค่อยู่ในประเทศไทยผมส่งยันที่ครับ สามารถส่งยันที่และเก็บเงินปลายทางนะทุกท่านจะสั่งเหยื่อของผมกี่ถุงก็ได้ครับถุงเดียวเราก็ส่งครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคนครับสวัสดีขอขอบคุณครับ ใครที่อยากจะลองเหยื่อของผมเนี่ยผมขายถุงละ45บาทนะถุงละ45บาท700กรัม700กรัมถ้าตีเป็นขีดก็7ขีดเกือบ1กิโลครับถุงละ45บาทและมีทางผมมีขนมปังขาวขายนะครับโลละ25บาทและก็ หัวเชื้อมะขวิดเนื้อมะขวิดล้วนครับทำการหมักมานานมากขายโลละ ขายโลละ50บาท เนื้อมะขวิดล้วนนะครับเนื้อมะขวิดล้วนตกน้ำแดงโหตอนนี้ยุ่งมากเลยพี่อยู่ไหนพี่ต้นหนอผมอยู่บ้านยายพี่ที่เราทำคลิปตกปลา ฉลาดกันมาเยี่ยมยาย พี่ยายเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมา ก็ ผมได้ทำการ อยากเห็นพี่ตีปลากระสูบได้เดี๋ยวผมทำให้นะนานๆทุกคนกล้องชัดไหม อยากกินกุ้งจัง <laughs> เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวรอก่อนนะคนทักมาหาผมเยอะมาก พี่ต้น อยู่บ้านยายที่เราตีปลา ปลาฉลาด สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เพิ่งหัดไลฟ์ YouTube ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วไม่รู้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ไม่รู้คนจะดูเปล่าเอาคนที่อยู่อ่ะผม ฝนตกครับฝนตกออกจากบ้านไปทำคลิปไม่ได้ด้วยนะก็เดี๋ยวมีวันนี้ครับประมาณ2 ทุ่มครับทุ่ม2 ทุ่มผมลงคลิปงมกุ้งครับมีช็อตการถ่ายทำการงมกุ้งให้เห็นว่าการจับกุ้งกลางคืนแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดป่ะเพราะน้ำขุ่นมากแล้วก็ผมเพิ่งเคยใส่หน้ากากแล้วก็ถือไฟฉายเราก็ทำการมองไม่เห็นด้วยแล้วไม่รู้ว่าจังหวะกุ้งอยู่ตรงไหนกล้องก็ใช้กล้อง GoPro ของพี่เนกครับต้องขอขอบคุณพี่เนกนะครับที่ นำกล้อง GoPro มาให้ผมลองถ่ายเดี๋ยวผมก็จะซื้อกล้อง GoPro แล้วก็ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดี คือผมจะมาบอกว่าใครอยากสั่งเหยื่อของ Mr.SanFishing นะครับทักมาที่ Facebook ผมได้เลยหรือว่าคอมเมนต์มาที่ YouTube ผมได้แปะลิงก์ไว้แล้วครับที่ไปที่ลิงก์สีฟ้าเลยผมมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งยันที่ครับจะสั่งกี่ถุงก็ได้ถุงเดียว2ถุงผมส่งหมดขอแค่คุณอยู่ในประเทศไทย ขอแค่คุณอยู่ในประเทศไทยถ้าใครได้ดู ไม่ชัดครับก็ได้อยู่ อ๋อไม่ชัด ไม่เป็นไรครับกล้องโทรศัพท์มันไม่ดี Oppo ตัวนี้นานแล้วประมาณเกือบปีแล้วมั้ง เดี๋ยวจะซื้อเครื่องใหม่แล้วครับ ไม่เป็นไรอันนี้คือคร่าวๆก่อน ก็อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมีไม่ใช่ <laughs> คือเหยื่อผมสามารถสั่งซื้อได้หมดเลยนะครับอยู่ในประเทศไทยผมส่งหมดเลยมี เก็บเงินปลายทางด้วยนะท่านผู้ชมจะสั่งกี่ถุงก็ได้ครับกล้องไม่ชัดเลยย้อนแสงด้วยโอเคครับไม่เป็นไรเอาใหม่ มันมืดฟ้ามัวดินครับมืดฟ้ามัวดิน เห็นไหม แสงไม่รู้แสงไม่มีด้วยมั้งอยากรู้ราคาเหยื่อของผมถุงละ45 บาทครับท่านผู้ชม ถุงละ45 บาท700 กรัมครับคือ7ขีดเหยื่อผม7ขีดนะครับ45 บาทคือ1กิโลกิโลละ25 บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยแล้วผมมีเนื้อมะขวิดล้วนเนื้อมะขวิดล้วนที่ทำการขูดมาแล้วหมักมานานครับหมักมานานครับ โลละ50 บาท เนื้อมะขวิดล้วนแล้วมีแบบมะขวิดผสมขนมปังก็มีนะถุงละ45 บาทแต่เนื้อมะขวิดล้วนจะแพงครับแพงมากแต่ผมขายแบบว่าเอาแค่โลละ45 บาทเอ้ยโลละ50 บาทพอ โลละ50 บาทพอใครอยากสั่งซื้อก็มีที่ลิงก์เข้าไปที่ชุมชนของผมผมจะพยายามโพสต์ลิงก์ไว้ด้วยมีเหยื่อของผมแล้วกดเข้าไปที่ลิงก์สีฟ้าได้เลยหรือทักมาที่ Facebook ผม Facebook ก็ Mr.SanFishing ตามชื่อช่องเลยไม่นั้นก็พิมพ์ที่ Facebook ว่าเหยื่อตกปลา Mr.SanFishing ก็ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวผมจะมีแอดมินหรือลูกน้องผมตอบกลับจะมีแอดมินตอบกลับว่าขอแค่อยู่ในประเทศไทยผมส่งหมดจะสั่งกี่ถุงอะไรถุงเดียว2ถุง3ถุง สั่งผมเลย สั่งผมได้หมดเลยผมส่งหมดเลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะ และเหยื่อผมตอนนี้มี3สูตรครับสูตรแรกมีเหยื่อสูตรตกปลารวมและผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเหยื่อเจ้าแรกในประเทศไทยครับที่ใส่ถังเช่า เหยื่อสูตรปลารวมนี่ผมใส่ถังเช่านะถังเช่ากิโลนึงไอ้ขีดหนึ่งแพงมากนะครับขีดหนึ่งเป็นพันนะครับถังเช่าแล้วผมไม่บอกแล้ว แต่ผมบอกให้เหยื่อผมสูตรแรกเนี่ยสูตรตกปลารวมเนี่ยผมใส่ถังเช่าด้วยปลากินหรือว่าคนนะผมบอกให้แล้วก็สูตรที่2ครับนมเนยครับนมเนยผมจะหอมมากนมเนยผมจะหอมมากเลยสูตรที่2นะแล้วสูตรที่3คือสูตรเนื้อมะขวิดแท้ครับผมจะไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นผสมขนมปังคือผสมกับเนื้อมะขวิดล้วนเลย ขายถุงละ45 บาทกันคือ700 กรัมคือ7ขีดแล้วก็ผมขายเนื้อมะขวิดล้วนครับโลละ50 บาท เนื้อมะขวิดล้วนที่ทำการหมักขูดแล้วก้าวดีๆทำการหมักมาอยากปลาอะไรกินบ้างครับถ้าตอนนี้กินทุกปลาครับเหยื่อสูตรปลารวมนี่กินทุกปลาถ้าใครติดตาม Facebook ผมเนี่ยเขาเอาไปตกปลาที่ตามพงตามเขื่อนในปลาเยอะมากปลาอีสกปลานนจันทร์เยอะมากครับระดับ 40-50 ตัวแล้วก็ปลานิลเนี่ยถ้าเป็นสูตรแรกก็ถ้าเป็นปลานิลก็เยอะครับตัว 3-4 โลไปตกตอนนี้เหยื่อผมกินทุกปลาครับแล้วก็มีน้าคนหนึ่งที่ผมให้เหยื่อเขาไปแล้วลองใช้3ถุงอยู่ที่จังหวัด อยู่ที่บางไทรตกแถวโรงแป้งได้ปลาตะโกกก็20 กว่าโล นมเนยมะขวิดผสมกันเลยละเหยื่อของผมเนี่ย700 กรัมครับสามารถผสมขนมปังขาวได้ 1-2 กิโลต่อเหยื่อของผมสามารถผสมถ้าเหยื่อสูตรปลารวมเนี่ยสามารถผสมขนมปังขาวได้ 1-2 กิโลหรือว่าจะล้วนอะไรก็ได้ ฮะ ยังไม่กิน ยังไม่กินไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ ถุงละ45 บาทนะครับนะ700 กรัมใครอยากสั่งซื้อบอกผมได้นะหรือทักมาที่ Facebook หรือว่า YouTube ผมก็ได้ไม่ขึ้นคอมเมนต์ไม่ขึ้นมา อ๋อขึ้นแล้ว ปลาอะไรกินบ้างกินทุกปลานะครับอยากรู้ราคาก็ถุงละ45 บาทครับทำคลิปตกปลาครั้งหน่อยโห เดี๋ยวผมทำให้นะตอนนี้รอน้ำอย่างเดียวรอเรือด้วย อุ๊ย ร้อน ลมบรรยากาศเฟี้ยวมากแถวนี้ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นานนะครับ หางแดงสูญพันธุ์ยังครับยังครับหางแดงไม่เต็มแม่น้ำมากเลย หางแดงนี่มันเยอะมากเลยครับแถวบ้านผมนี่มันเยอะมากเลยขนาดผมลงใน TikTok นะบางคนบอกว่าผมเอาตกปลาหน้าวัดบางคนบอกว่าผมเอาปลาไปเกี่ยวเบ็ดอย่างเช่นปลาตะเพียนอย่างเงี้ยผมเล่น TikTok แล้วนะฝากติดตามที่ TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็โอ้โหมันพูดภาษาอังกฤษอะ Mr.SanFishing 55ภาษาอังกฤษ @MrSanFishing Mr.SanFishing 555ใครที่อยากซื้อเหยื่อผมนะบอกทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับโอเคครับสั่งซื้อช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะ ช่วยอุดหนุนน้องหน่อยน้อง ถ้าน้องขายได้เหยื่อดีๆเนี่ยเดี๋ยวน้องอาจจะมีกล้องดีๆเข้ามา กล้องการถ่ายทำให้มันชัดนิ่งผมพยายามไม่นั่นอยู่นะเพราะกล้องตัวหนึ่งก็เกือบแสน ลองนะครับนะช่วยอุดหนุนน้องหน่อยคนละถุง2ถุงน้องส่งหมดครับส่งหมดเลยครับไม่จำกัดครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยสั่งถุงเดียวก็ได้หรือจะสั่ง5ถุงซื้อขนมปังขาวก็ได้ครับขนมปังขาวคือขนมปังขาวที่ผมป่นมาแล้วนะครับตามร้านเหมือนทั่วไปเลยถุงละ35 บาทที่ทำการหมักมาหลายปีมากจะใช้เนื้อมะขวิดล้วนกิโลละ50 บาทผมขายด้วยทักมาคุยรายละเอียดกับแอดมินผมได้เดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับแต่ที่ผมจะแนะนำนะครับให้ซื้อ3สูตรไปผสมรวมกันแล้วลองตีดูนะครับถ้ามีบางมันกินกระจายเดี๋ยวผมลองติดตามทาง Facebook ผมจะพยายามจะนั่นอยู่นะ ก็ลองไลฟ์สด YouTube เล่นๆนะครับนะก็มีคนดู45คนถือว่าโอเคครับคนกดไลค์21ถือว่าเป็นกำลังใจโอเค ถือว่าโอเคครับตอนนี้ผมก็พยายามทำคลิปแบบเยอะๆนะต้องขอกราบทานไม้ด้วยเนื่องจากว่าถ้ามีเนื้อหาที่หยาบคายไปขอต้องขอกราบทานภัยหรือมี โฆษณาที่ไม่ดีขอโทษจริงๆขอโทษนะไว้นั่งไว้ที่นี้เลยจริงๆขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวก็ ที่อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอสามโคกตำบลกระแชงจังหวัดปทุมธานีอำเภอสามโคกตำบลกระแชงผมอายุ23นะครับผมแค่อายุ23นะ ผมไม่ใช่อายุ30 40นะ <laughs> ผมอายุแค่23แต่ผมไม่ค่อยแต่งตัวผมจะบ้านๆอย่างเดียว ผมแค่อายุ23นะครับ แค่23เองผมอายุ23ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube ของผม ก็ใครอยากสั่งซื้อเหยื่อสั่งซื้อเข้ามาละพิมพ์ที่ Facebook ได้เลยเพจเหยื่อตกปลา Mr.SanFishing นิ้วหายดีแล้วครับนิ้วหายดีแล้วนี่ แต่ก็บางทีถ้าโดนกระแทกหินมันก็ยังจะเจ็บปวดๆหน่อยนี่หายดีแล้วตามนะครับช่วยอุดหนุนน้องหน่อยช่วยอุดหนุนเหยื่อน้องหน่อยคนละถุง2ถุงนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยใครที่ได้แล้วผมลืมบอกไปใครที่ได้ปลานะครับถ่ายรูปคู่กับปลาเหยื่อของผมแล้วถือปลาหรือว่าวางปลาเรียงถือรูปเหยื่อของผม3สูตรหรือว่ายังไงก็ได้ผมมีส่วนลด5บาทต่อถุงนะครับบอกแอดมินผมเลย ซื้อครั้งที่2มีส่วนลด5บาทนะครับถ้ามีถ่ายรูปคู่กับปลาเยอะหรือว่าปลาอะไรถ่ายรูปปลาตัวใหญ่มาแล้วถือเหยื่อ Mr.SanFishing แล้วก็ทำท่ายิ้มและโพสแท็กมีส่วนลด5บาทต่อถุงนะครับ
เก้า
โอเคครับไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยอุดหนุนเหยื่อน้องหน่อย น้อง Mr.Sun หน่อยนะ
ทอง
โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมนะครับอุดหนุนเนี่ย46ท่านอุดหนุนคนละ10ถุงก็จะดีใจมากเลยนะ <laughs> ถุงละ 45 บาทครับค่าส่งก็ตามราคาเลยครับไม่มีระบบเพิ่มครับเก็บเงินปลายทางจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
รับลงตลาดด้วยนะวันนี้
แล้วก็ผมส่งหมดเลยขอแค่นะทุกคนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยผมส่งหมดเลยอยู่ธุรกันดารที่แฟลตมันไปส่งถึงผมก็ส่งหมดครับ
รับลงด้วยนะคะ บอกดีใครมีร้านเหยื่อตกปลาหรือว่าอะไรก็
หรือว่าใครมีพวก
ไปรับไป
ร้านเหยื่อตกปลาหรือว่าไงผมมีราคาส่งให้นะครับมีราคา rate มาลดมาให้ตามให้ดูที่ชุมชน YouTube ของผมผมโพสลงอยู่
เก้า
คุณช่วยอุดหนุนน้องหน่อย โอเคครับไม่มีมากก็สวัสดีครับ
นอน นอน
เนี่ยแหละประเด็น
บอกว่าอุดหนุนน้องหน่อยน้อง นอนน่ารัก
แล้วบันทึกยังไงเนี่ยพี่สังก็บันทึกไม่เป็นด้วย
นอนดอก